สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรีส์พี่น้องนี่พามาเฮ็ดเฮ็ดหน้าพี่น้องเฮ็ดหน้า มาใหญ่กล้ามาใหญ่กล้ามาหกคนพี่น้องมื้อนี้ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดจังได๋เฮ็ดกล้าเกาหลีพี่น้องใหญ่กล้าใหญ่กล้า ใหญ่มือเมื่อวานไปให้เทคบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง แสนสอง
กับแสนสาหัส
แสนสาหัส อ่าพี่น้องมาใหญ่กล้ามาใหญ่กล้า มื้อนี้อัตโนโบราณ อัตโนมือเลยมื้อนี้ โอ้ย เจอกันเนี่ย แค่อยู่บ่แดด สองมือบ่แดด โอ้กล้าทาพี่น้องกล้าเขาปรุงแล้วเห็นบ่เขาใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาสิปล่อยน้ำใส่พี่น้องปล่อยน้ำใส่ให้มันปรุงแล้วจังสิมาเอาขึ้นรถไปใส่ไปดำใส่รถดำอีกเที่ยนึงพี่น้องยาวผมยาวยาวงานยาวคุณบักหลายเลยไปพี่น้องไปลุยไปลุยวันละแสนวันละแสนหรือว่าจะแปดบูดูพี่น้องเดี๋ยวทำหัวหน้าคนเบิ่งไปครับผมนะครับพี่น้องพี่น้องมากินข้าวทักถ้ากินข้าวเช้าพี่น้องเอาวาแซมทักทายเลยนี่
อ๋อ อันยอง
ครับผม
มาเด้อครับมาเด้อ
อ่า หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าได้มือเท่าใดก็มาเฮ็ดนี่มือละแสนพี่น้องมือละแสน
มาเด้อมาเด้อ
ใกล้สิแล้วแล้วพุ่นน่ะ
นี่
แล้วเลิกก็สั่นพี่น้องแล้วเลิก
นี่
มามามากินน้ำกันแซ่บบ่
อืม
ปะทายืนบ่มามาพี่น้องมากินมากินนี่ยังเขาเอิ้นหยังจำปงวะ
เนี่ย ซุปหอยซุปหอย
ซุปปักหอยไล่พี่น้อง
เอาพี่ยึดซุปหอย
กินบ่กินทางให้ไป
คัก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 
เอาไม่เอามาก่อน
แล้วเลิก
มาแล้ว
เอา
มาพี่น้องมามาจวดจัด
ฟาดอย่างเดียว
얘는 여기 넣어서 섞어서 섞어서 이거 넣 고
เราให้ลาดเลยเลย
อืม
응.
ลาดละคนนั่น
이거 넣고 섞어서
เนี่ย
응. 여기다 부어. 이거 봐봐. 좀 그만 부어.
อืม
이렇게 해서 해. 이렇게 해서 먹어.
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเห็นเจ้านี่เลี้ยงดีป่ะ
이건 뭐야?
อืมนี่มัน
คัดทีละอยู่
이건 뭐야?
ราเมง
어?
ลืมลีลาอยู่
ราเมงราเมง
어?
ไทยคุกอยู่
태국 라면?
เนี่ย
ราเมงเท
라면?
ราเมง
어. 라면. 태국 라면이야? 희한하다잉, 라면이.
อืมนี่ต้มยำหมูลางมันก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะ
เลี้ยงดีครับเมื่อ
พากันมาเบิ้งเลยบ่เนี่ย พากันมาเบิ้งเลย
อืมครับครับพี่น้องครับมามามาไปครับผมเดี๋ยวจะไปว่าเปล่าเฮ็ดเปล่าแล้วบัน พี่น้องใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว เลยแถวเดียวผมเลยแถวเดียวไปไป เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วพี่พี่น้อง หลายเลย ไปครับผมเฮาสิพาไปคุ้มผายางบัด ผาคุ้มผาคุ้มบ่แม่นผายาง ผาคุ้มกะ ยายยิดไว้ซะครับพี่น้องบ่ได้ขุดดินฟังดิ ไปครับผมไปเบิ่งไปเบิ่ง จะเลิกแล้วจะได้เลิกแล้ว ตอนนี้หัวก็ สี่โมง สี่โมงสี่ห้าโมง ไปไปไปพี่น้องมาปูผาปูผาคุ้มคุ้ม คุ้มผาแล้วก็แล้วเราพี่น้อง จวดจวดมือนี่
เอามาอีก
เอาอีกวะ อันนี้มันก็เอาอิฐอันเดียวกันทับกันเลยดอกเนาะ
ถึงบ้านที่ว่าโรงแรมเหมือนกัน
เฮ็ดดีวะพี่น้อง เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยไปบ่อยเขาให้เอารถกลับให้พี่น้อง ไปเบิ้งไปเบิ้งเจ้าหน่อยหุ่นพี่น้องกำลังสูบน้ำใส่ เห็นดูบุ
สูบน้ำใส่ฝุ่นตกใส่
อืม เพิ่งฝนจะตกนะ
<laughs> สูบน้ำฝุ่น
ฝนตกความนี่นี่
ฝุ่นเป็นเฉย
เที่ยงพอดีครับผมสีเที่ยงแล้วสีเที่ยงแล้ว อ่าพี่น้องไปไปไปรับงานน้ำกันครับผม เรียบร้อยแล้ว เลิกแล้วพี่น้องเลิกแล้วเลิกแล้ว กลับมาถึงห้องแล้วครับผม ได้แสนได้แสนพี่น้องแต่เลิกเร็วกับท่านได้เงิน มือแรงมือแรงลูกพี่ยังสิมาใจ เขาว่าเลิกเที่ยงพี่น้องแต่มันไม่ได้เลิกเขาไล่ขาไปกูมันอีก
ไปโอ เอวสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับผมดอนหันเดอะซีรี่ย์ไปแล้วสวัสดีครับ